สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มจี๊ดค่ะ พามารีวิวค่ะ รถ DBL XLT เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ คันนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่งกันชนหน้าเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นกระจัง Ford ทรง Ranger Raptor ค่ะ พร้อมไฟนะคะ แอล อี ดี สามดวงสีส้มแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆกันไปเลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งออเดอร์ได้นะ สมมุติว่าลูกค้าไม่ชอบสีดำอยากให้ใส่สีอะไรบอกได้เลยจ้ะ โอเค มาดูชุดด้านล่างค่ะ เป็นกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ พร้อมไฟตัว C นะคะ หันออกแบบนี้นะคะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีอยู่แล้วนะคะกับ XLT คันนี้ ด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปหล่อๆเลยนะคะ เป็นทรงสูงค่ะ สีดำตัวรถตัดกับสีดำด้านนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ เป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนล้อค่ะ ก็หล่อเหมือนกันนี่ ล้อลายนี้นะคะ ก็สวยค่ะ ลายดอกไม้นะคะ แต่ว่ายี่ห้อก็จะแตกต่างกันไป เป็นลายที่ลูกค้าเนี่ยยอดฮิตสุดๆเลยนะคะ จับคู่กับยาง Monster นะคะ ยาง Monster เอ ที ทู ค่ะ ดอกยางสวยมากคันนี้ค่ะ แล้วก็แก้มข้างสีดำค่ะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย รถนะคะ DBL XLT เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ค่ะ เกียร์ หก สปีดค่ะ ออโต้ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กระจกข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้คือรุ่น XLT แน่นอนค่ะ ตาหลังคากันสาดติดให้เรียบร้อยค่ะ มือจับสีดำเบ้ารองมือจับสีดำค่ะ สติกเกอร์นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนลายไหนบอกเราออเดอร์ได้เลยนะคะ จากคำว่า Raptor ที่ติดอยู่ตรงนี้อยากเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองทำได้ค่ะนะคะ บอกส้มจี๊ดได้เลยนะคะ บาร์ด้านบนค่ะ เป็นบาร์เหล็ก ที ที วาย เป็นบาร์เหล็กขายาวค่ะ ด้านหลังนะคะของบาร์เนี่ยก็จะมีไฟเบรกด้านบนด้วย ด้านท้ายของตัวรถค่ะ รุ่น XLT นะคะคันนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าสติกเกอร์ Ranger นะคะ โลโก้ Ranger Ford ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะ เราติดชุดกันชนเหล็ก Outlander นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะยาวออกไปข้างตัวรถนะคะ พร้อมกับห่วงล็อกจูง แล้วก็ไฟที่ส่องแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย เซ็นเซอร์เดิมนะคะ มี สี่ จุดติดตั้งกลับไปใช้งานได้ดีเหมือนเดิมปกติเลย แล้วก็นี่ค่ะครอบไฟท้ายนะคะเราก็ไม่ลืมที่จะติดให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ ข้อดีของพวกชุดครอบนะคะป้องกันรอยขีดข่วนที่จะมากับชุดไฟนะคะจะโดนไฟหรือว่าจะโดนตัวสีรถนะคะนั่นคือข้อดีและประโยชน์ของเขานอกจากความสวยงามแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างค่ะ ดี บี แอล XLT นะคะ เก้าแสน กับ สองพัน บาทนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะหน้าจอนะคะระบบปฏิบัติการซิงค์สามนะคะมาพร้อมกับนะคะตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะโทรออกอัตโนมัติให้สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะพร้อมกับปุ่ม Cruise Control นะคะแล้วก็จำกัดความเร็วกุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้ค่ะนะคะปลดล็อกล็อกรถนะคะไม่ได้ใช้ก็พับเก็บแบบนี้ได้ค่ะไฟนะคะก็ไปเป็นระบบไฟจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะอันนี้ปิดระบบไฟเปิดไฟหรี่ค่ะไฟใหญ่ไฟออโต้นะคะไฟออโต้คือใช้งานก็คือว่าถ้าฟ้ามืดไฟติดให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะนะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะมากับตัวรถอยู่แล้วค่ะมีปรับนะคะเพิ่มลดความสว่างหน้าจอกระจกปรับไฟฟ้าค่ะเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะคะนี่ได้แบบนี้เลยนะคะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะพนักเอนได้สีมีให้เลือกนะคะทั้งหมดหกสีค่ะสีที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะคือสีดำนะคะแล้วก็สีที่เพิ่มเติมก็คือสีขาวสีบอลนะคะสีเทาดำน้ำเงินแล้วก็แดงค่ะมีหกสีชอบสีไหนเลือกได้เลยนะคะก็โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้ค่ะนะคะกับรถ ดี บี แอล XLT Gear Auto นะคะราคา เก้าแสน กับ สองพัน บาทค่ะโทรมาปรึกษาส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะเดี๋ยวส้มจะพิมพ์นะคะรายละเอียดนะคะของรถคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันของเดิมรถเนี่ยมีอะไรบ้างลูกค้าคลิกได้เลยนะคะดูข้างล่างตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ